ข้อดีของการเล่นเกมผ่าน Emulator หรือเครื่องเกม Retro Handheld คือการที่เราสามารถปรับความละเอียดภาพภายในเกมให้สูงขึ้น ช่วยให้การแสดงผลสวยงามยิ่งกว่าเดิม แต่นั่นยังไม่ใช่จุดสิ้นสุดนะครับ มันยังมีสิ่งที่เรียกว่า HD Texture อยู่อีก มันคืออะไร ติดตั้งยังไง คลิปนี้ผมจะมาสอนครับ ก่อนอื่นผมขออนุญาตอธิบายก่อนนะครับ ว่า HD Texture คืออะไรทำไมมันถึงทำให้ภาพสวยงามขึ้นได้ คืองี้ ภาพที่เราเห็นภายในเกม มันถูก render ขึ้นด้วย polygon จำนวนมหาศาลนะครับ polygon ที่ว่าก็คือกล่องลูกบาศก์สี่เหลี่ยมขนาดเล็กที่เอามาเรียงต่อกัน จนได้เป็นโมเดล3มิติขึ้นมา ความละเอียดของภาพที่เราเห็น มันก็จะขึ้นอยู่กับจำนวน polygon นะครับ ยิ่งอยากให้ภาพสวยมี detail เยอะมากเท่าไหร่ ก็จำเป็นต้องใช้ polygon จำนวนมากขึ้นเท่านั้น ปัญหาคือการ render polygon จำนวนมหาศาลเนี่ย มันใช้ทรัพยากรเครื่องสูงมากนะครับ ก็เลยมีคนหัวใสคิดค้นสิ่งที่เรียกว่า texture ขึ้นมา texture ทำหน้าที่เหมือนภาพ wallpaper ที่แปะลงไปบน polygon อีกทีหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราต้องการ render ผนังอิฐขึ้นมา แทนที่เราจะใช้ polygon render รายละเอียดของอิฐแต่ละก้อนเนี่ย ถ้าเราแค่มีภาพผนังอิฐภาพหนึ่งแล้วนำมันไปแปะทับบน polygon เท่านี้เราก็ได้ผนังอิฐที่สวยงามและสมจริง แถมยังใช้ทรัพยากรในการ render ต่ำอีกด้วย โอเค คิดว่าน่าจะเข้าใจเรื่อง texture กันแล้วนะครับ ว่ามันคืออะไร แล้ว HD texture ล่ะคืออะไร HD ก็คือ High Definition หรือภาพความละเอียดสูงนั่นเอง ขอยกตัวอย่างเครื่องเกมอย่าง PSP แล้วกัน มันเป็นเครื่องเกมที่เก่ามากแล้วเนาะ ความละเอียดหน้าจอของมันอยู่ที่ประมาณ 270p เท่านั้น นั่นหมายความว่า texture ที่อยู่ในไฟล์เกมของเครื่อง PSP ก็จะทำความละเอียดมาเท่านั้นเช่นกัน แต่พอเรามาเล่น PSP ผ่าน Emulator ที่หน้าจอมีความละเอียดสูงกว่า แต่ความละเอียดของ texture มันไม่ได้สูงขึ้นตามไงครับ การที่เราปรับความละเอียดใน setting เนี่ย มันเป็นการปรับความละเอียดด้วยอัลกอริทึมของซอฟต์แวร์ มันก็ทำงานได้ดีในระดับหนึ่งแหละ แต่ยังไงซะต้นฉบับ มันก็เป็นภาพความละเอียดต่ำอยู่ดี เพื่อแก้ปัญหาดังกล่าว ก็เลยมีคนนำไฟล์ texture เหล่านั้น มาปรับปรุงความละเอียดให้สูงขึ้นครับ ส่วนใหญ่ก็จะนำ AI เข้ามาช่วย หรือไม่ก็แค่ไฟล์จากเกมที่ถูกนำมา remaster อย่างเช่นเกม God of War บางภาคบน PSP ที่ถูก remaster บนเครื่อง PS3 ก็มีคนแกะไฟล์ texture จากภาพของเครื่อง PS3 นำมาใส่บนภาพของ PSP แทน ผลลัพธ์ที่ได้จึงมีความสวยงามกว่าการปรับความละเอียดด้วยอัลกอริทึมเพียงอย่างเดียวครับ งั้นเดี๋ยวเรามาดูวิธีติดตั้ง HD Texture กันเลยดีกว่า
Emulator ที่รองรับการติดตั้ง HD Texture ก็มีอยู่หลายตัวนะครับ แต่ในคลิปนี้ที่ผมจะสาธิตจะเป็นการลงบน PPSSPP นะครับ ก่อนอื่นให้เราหาไฟล์ HD Texture ที่มีคนทำแล้วมาก่อน หรือถ้าใครเก่งจะทำเองก็ได้นะ แต่ผมทำไม่เป็นหรอก ผมก็โหลดที่ชาวบ้านเขาทำมาให้นั่นแหละ อย่างในตอนนี้ผมต้องการโหลด HD Texture ของเกม God of War ผมก็ search แบบนี้เลย keyword คือ HD Texture แหละครับ ซึ่งพอเช็คในผลการค้นหาปรากฏว่ามีนะ เจออยู่ 2 ลิงก์เลย ก็ลองกดเข้าไปดู เข้ามาแล้วก็เช็ครายละเอียดนะครับ โอเคมีก็คลิกดาวน์โหลดมา ตัวไฟล์ของ HD Texture ขนาดก็แล้วแต่เกมนะ อย่างของ God of War นี้ก็อยู่ที่ประมาณ4 GB ก็ดาวน์โหลดมาแล้วแตกไฟล์ให้เรียบร้อย ตัวไฟล์ที่ได้จะเป็นโฟลเดอร์ที่มีรหัสเดียวกับชื่อเกมนะครับ ผมรู้เพื่อนๆจะถามว่าแล้วเราจะรู้รหัสชื่อเกมได้ยังไง ในแอป PPSSPP นะครับ ให้เราแตะค้างที่ชื่อเกมนะ เนี่ยแล้วมันจะปรากฏหน้าจอแบบนี้ รหัสของ God of War ภาคนี้ก็คือ UCUS 98653 หรือก็คือโฟลเดอร์นี้นั่นเอง ถ้าเรากดเข้าไปดูในโฟลเดอร์อ่ะ มันก็จะเป็นไฟล์ภาพนะครับจำนวนมากเลยไอ้พวกนี้ก็คือ texture ที่เมื่อกี้ผมได้อธิบายไปนั่นเอง สิ่งที่เราต้องทำก็คือ copy โฟลเดอร์นี้ ไปไว้ในโฟลเดอร์ PPSSPP นะครับ อันนี้ผมสาธิตบนเครื่องเกมระบบ Android นะ ส่วนตำแหน่งของโฟลเดอร์นี้ก็อยู่ที่ว่าตอนติดตั้ง PPSSPP เนี่ยเพื่อนๆกำหนดโฟลเดอร์ของแอปพลิเคชันไว้ที่ไหน อย่างของผมมาติดตั้งไว้ที่โฟลเดอร์ Document นะครับ เนี่ยแบบนี้ พอเข้าไปในโฟลเดอร์ PSP ในเครื่องของเราแล้ว มันจะมีโฟลเดอร์ Texture อยู่ แบบนี้ก็ Copy มาวางที่นี่ได้เลยครับ เครื่องนี้คือผมลงไว้เรียบร้อยแล้วนะ พอ Copy ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เพื่อนๆก็เปิดแอป PPSSPP ขึ้นมา ไปที่เมนู Setting นะครับ แล้วก็ Graphic ติ๊กเลือกตรง Replace Texture เนี่ยอันเนี้ย เปิดใช้งานฟีเจอร์นี้นะครับ จากนั้นเวลาที่เราเปิดเกม Texture ก็จะโหลดขึ้นมาอัตโนมัติเลย อ่ะผมลองเปิดดู เห็นไหมครับ จะมีข้อความขึ้นว่า Texture Replacement Pack Activate นี่ สังเกตหน้าจอนะครับ อันนี้คนทำเขาเปลี่ยนโลโก้ด้วย ก็แค่นี้เองง่ายปะครับ มันมีหลายเกมนะที่มี HD Texture ให้โหลดอะแต่ถามว่าเกมไหนมั่ง อันนี้ตอบยากเลย เพื่อนๆอาจจะต้องลอง search ด้วยตัวเองนะ อย่างเช่น อ่ะมอนฮันแล้วกัน มอนฮันบนเครื่อง PSP เป็นภาคอะไร ภาค3 Third ป่ะ เนี่ยผมก็ลอง search Monster Hunter PSP Mod HD อ่ะก็มีนะครับ เนี่ยถ้าอยากได้ก็โหลดไปติดตั้งได้เลย มีไฟล์อยู่ คิดว่าไม่ยากนะ และถ้ามีเวลาผมก็จะทำคลิปสอนวิธีติดตั้ง HD Texture บนเครื่อง Play 2 กับ 3DS อีก ใครสนใจก็รอติดตามกันได้เลยครับ อ๋อผมลืมบอกนิดนึง การติดตั้งตัว HD Texture แบบนี้ มันจะทำให้การประมวลผลใช้ทรัพยากรสูงขึ้นด้วยนะครับ เครื่องเกมที่เพื่อนๆใช้อ่ะ ก็จะต้องมีประสิทธิภาพสูงนิดนึง ถ้าเกิดติดตั้งแล้วเกมมันกระตุก ก็ไปติ๊กตัวเลือก Replace Texture ใน Setting ออกนะครับ แล้วก็ลบไฟล์ Texture ทิ้งไป แต่ถ้าลองแล้วลื่นก็ยินดีด้วยครับ ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องของผมไว้ด้วยนะ คลิปนี้ก็ไปละ สวัสดีครับ